ผมเพิ่งอ่านหนังสือที่ชื่อว่า No Rules Rules นะครับเล่มนี้เลยที่เขียนโดย Erin Meyer กับ Reed Hastings จบครับซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับการบริหารจัดการที่ Netflix ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้แบบโคตรจะ mind blowing มากๆเลยครับเปิดโลกทัศน์ให้ผมสุดๆเลย เพราะว่าเนื้อหาหลายๆ อย่างที่ถูกพูดถึงถูกแนะนำในหนังสือเล่มนี้นะครับมันแทบจะเป็นขั้วตรงข้ามกับหลักการบริหารจัดการที่มีมาบนโลกใบนี้ตั้งแต่อดีตโดยสิ้นเชิงเลยครับเช่นแบบManagement Practice ปกติบอกว่าให้พัฒนาคนในองค์กรเนี่ยให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่า Netflix บอกว่าคนที่มาทำงานกับพวกเขาเนี่ยต้องเป็น the best of the best มาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ต้องทำงานในNetflix เนี่ยในองค์กรให้ได้ดีมากๆนะครับคือใครที่เป็นคนที่เป็น average หรือว่ากลางๆเนี่ยจะได้รับ package ก็คือว่าง่ายคือต้องถูกจ้างออกไปนะครับหรือว่า management practice ปกติบอกว่าการที่จะอนุมัติอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีขั้นมีตอนให้เหมาะสมใช่ไหมครับมี process แต่ว่า Netflix บอกว่าขั้นตอนหรือกฎต่างๆเนี่ยต้องถูกเอาออกไปให้หมดเลยนะครับให้พนักงานตัดสินใจเอง หรือแบบ management practice ปกติบอกว่าจะมีการประเมินผลแล้วก็ให้โบนัสตาม KPI ที่พนักงานคนนั้นๆทำได้ แต่ว่า Netflix บอกว่าเอาโบนัสสูงที่สุดเนี่ยเท่าที่มีเนี่ยยัดเข้าไปเลยนะครับยัดเข้าไปในฐานเงินเดือนไปเลย สรุปง่ายๆนะครับ Netflix เนี่ยเขาบริหารองค์กรตามแนวคิดที่เรียกว่า F&R นะครับหรือว่า Freedom and Responsibility เอาจริงๆเนี่ยผมไม่คิดว่าจะมีองค์กรไหนในประเทศไทยนะครับหรือว่าแม้แต่ในโลกเนี่ยทำได้ตามที่หนังสือเขียนทั้งหมดเลย คือมันก็อาจจะมีอยู่บ้างมั้งแต่ว่ามันอาจจะเป็น 0.0001%ของโลกใบนี้ แต่ทั้งนี้นะครับผมคิดว่าหลาย ๆ เรื่องในหนังสือเล่มนี้เนี่ยทุกธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้ความคิดสร้างสรรค์ สามารถเอาไปเรียนรู้นะครับแล้วก็ปรับใช้งานได้ครับก็คุณสามารถฟัง Key Takeaways ที่ผมสรุปมาในคลิปนี้ได้นะครับผมมีให้ประมาณ10 ข้อ 10 ขั้นตอนเลยนะครับแต่ถ้าคุณอยากได้เนื้อได้หนังจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้คุณไปซื้อหนังสือ No Rules Rules มาอ่านนะครับมันดีแล้วก็อ่านสนุกมากจริง ๆ เลยครับก็ก่อนจะไปเข้าสู่ 10 ขั้นตอนของการบริหารงานแบบ Netflix นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการแล้วก็ช่องของผมไปด้วยนะครับเพื่อที่ว่าในอนาคตมีคลิปเรื่องentrepreneurship เรื่อง business หรือว่าเรื่องการบริหารองค์กรใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้รับชมรับฟังเป็นคนแรกๆเลยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู 10 ขั้นตอนในการบริหารองค์กรแบบ Netflix กันเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมด 10 ขั้นตอนเนี่ยครับเขาแบ่งเป็นทั้งหมด 4 section ครับ section แรกสุดเนี่ยเป็นเหมือนการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการ build culture แบบที่เป็น freedom and responsibility นะครับ โดยที่เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเขาบอกว่า first build up talent density นะครับความหมายคือขั้นแรกสุดเลยเนี่ยคุณต้องเพิ่ม talent density ในองค์กรของคุณก่อนนะครับคือต้องว่าง่ายเลยนะครับคือต้องทำให้องค์กรของคุณเนี่ยมีแต่คนเก่งก่อน ซึ่ง Netflix บอกว่าสำหรับพวกเขาแล้วเนี่ยที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่มันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยค่อนข้างเยอะเนี่ยครับการจ้างคนหนึ่งคนที่เก่งเก่งในที่นี้คือมีความรู้มีความสามารถสามารถทำงานได้ดีนะครับคือด้วยเงินเดือน 2-3 เท่าของคนธรรมดาที่อาจจะแค่พอทำงานได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำเพราะว่าคนที่เก่งเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ดีกว่าคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยหลายสิบเท่าเลยนะครับและการเป็นองค์กรที่มีแต่คนเก่งเนี่ยก็จะสามารถดึงดูดคนที่เก่งเนี่ยเข้ามาทำงานด้วยได้ครับเพราะว่าคนเก่งเนี่ยเขาก็อยากจะทำงานกับคนเก่งด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับข้อนี้เป็นข้อที่ Reed นะครับที่เป็น CEO ของ Netflix เนี่ยเขาย้ำแล้วย้ำอีกเลยว่ามันเป็นข้อที่สำคัญที่สุดของการบริหารงานตามสไตล์ของ Netflix เลย ถ้าไม่มีข้อนี้เนี่ยคุณไม่ควรข้ามขั้นไปขั้นตอนอื่นเลยครับ ข้อที่2นะครับคือ then increase candor นะครับขั้นถัดมาคือการพูดคุยสิ่งต่างๆ ด้วยความตรงไปตรงมา ซึ่งสิ่งที่ Netflix พยายามกระตุ้นให้พนักงานทำเป็นกิจวัตรเลยคือการให้ feedback ทั้งกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานและกับลูกน้องนะครับโดยที่คุณ Reed เนี่ยเขาแนะนำว่าถ้าจะให้ feedback และอยากให้ feedback ที่ให้เนี่ยเป็น constructive feedback หรือ feedback ที่แบบมันดีและเอาไปปรับใช้ได้จริงเนี่ยการให้ feedback นั้นควรจะทำตามหลัก 4A อันนี้ครับ 2A แรกเป็น 2A สำหรับผู้ให้ feedback แล้วก็ 2A หลังเนี่ยเป็นสำหรับผู้รับนะครับก็ขอเริ่มที่ A ตัวแรกก่อนนะครับสำหรับผู้ให้นะคือ aim to assist ตั้งใจให้ feedback เพื่อต้องการช่วยเหลือให้อีกฝ่ายเนี่ยพัฒนาขึ้นแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆ ว่าง่ายๆคือให้ feedback ด้วยความตั้งใจดีครับข้อที่ 2 คือactionable นะครับการให้ feedback ต้องเป็นการให้ feedback ที่สามารถเอาไปลงมือทำต่อได้จริง ประเภทของ feedback อย่างเช่นพวกคุณเจ๋งมากหรือว่าเอ้ยสิ่งที่คุณทำมันผิดเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับอันนี้ไม่ได้เป็น constructive feedback ครับเพราะว่ามันไม่สามารถเอาไปปรับปรุงพัฒนาต่อได้สำหรับผู้รับ feedback นะครับข้อที่ 3 อันนี้สำหรับผู้รับนะครับคือ appreciate ขอบคุณขอบคุณคนที่ให้ feedback แล้วก็รับฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง แล้วก็สุดท้ายคือ accept หรือว่า discard ผู้รับเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำตามสิ่งที่ผู้ให้ feedback เนี่ยให้มาเสมอไป โดยที่ผู้รับสามารถเลือกรับ feedback มาดูต่อได้นะครับว่าอันไหนจะเอามาพัฒนาต่อยอดต่อหรือว่าอันไหนจะทิ้งไป คือการสร้างให้เกิดวัฒนธรรมแห่งการให้ feedback นะครับจะทำให้คนของ Netflix นะครับเป็นคนที่ทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมในทุกวันเลยครับ ขั้นตอนที่ 3 คือเขาก็บอกว่า now begin removing controls นะครับ หลังจากที่เรามีคนที่มีความสามารถอยู่ในองค์กรเป็นหลักแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ได้สร้างวัฒนธรรมแห่งการให้ feedback ที่ดีขึ้นมาแล้วเนี่ยขั้นถัดไปเนี่ยคือการเอากฎต่างๆออก ไม่ว่าจะเป็นกฎพวกลาพักร้อนนะครับ คือกฎอย่างเช่นพวกกฎลาพักร้อนเนี่ยเอาออกนะครับ คือพักร้อนไม่จำกัดไปเลยนะครับ หรือว่าการเอาพวกการอนุมัติเบิกค่าใช้จ่ายและค่าเดินทางเนี่ยออกไป การเอากฎเรื่องการลาพักร้อนออกเนี่ยเป็นหนึ่งในสัญญาณที่คุณบอก talent ในองค์กรคุณว่าคุณเชื่อว่าเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และมีความรับผิดชอบนะครับในสิ่งที่พวกเขาทำแล้วก็ทำให้ talent รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้มากขึ้นครับและการที่เขาเอาการอนุมัติเบิกค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าเดินทางออกไปเนี่ยมันจะทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้สำหรับขั้นตอนนี้นะครับมีกฎสำคัญมากๆเลยอยู่หนึ่งข้อคือว่าทุกคนเนี่ยจะต้อง act in Netflix best interest หรือว่าแปลเป็นไทยคือว่าการเบิกจ่ายทุกอย่างเนี่ยจะต้องทำเพื่อผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของ Netflix เป็นหลักเลยครับ มีโน้ตนิดนึงคือว่าถึงแม้ว่า Netflix จะไม่มีนโยบายเรื่องการอนุมัติค่าใช้จ่ายต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่า Netflix มี audit ที่คอยมาตรวจย้อนหลังนะครับ ซึ่งถ้าใครถูกตรวจว่าไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของ Netflix จริงๆเนี่ยคนนั้นเนี่ยจะโดนลงดาบ ถัดมานะครับ section ที่2นะครับพอเรา section แรกเสร็จแล้วมีคนที่ดีนะครับเอากฎบางอย่างออกแล้วคือก็ step up นะครับในการที่จะมี culture แบบ freedom แล้วก็ responsibility ซึ่งขั้นตอนที่ 4 คือการ fortify talent density เพื่อที่จะทำให้ feedback loop เนี่ยแล้วกฎต่างๆที่ยกเลิกไปเนี่ยทรงประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับการที่จะเพิ่ม talent density ให้มากขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ โดยสิ่งที่ Netflix ทำคือจะจ่ายเงินให้กับพนักงานเนี่ยสายที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับสูงที่สุดในตลาดเสมอเลยนะครับย้ำว่าสูงที่สุดในตลาดนะครับแล้วก็ Netflix นะครับบ้ามากเลยคือเขาจะสนับสนุนให้พนักงานเนี่ยเขาไปคุยกับบริษัทอื่นๆนะครับหรือบริษัทที่เป็น recruitment หรือว่า headhunter เพื่อที่จะได้หมั่นเช็คมูลค่าของตัวเองในตลาดเสมอๆแล้วถ้าเกิดพนักงานคนไหนเนี่ยคือมีข้อมูลที่บอกได้ว่าเงินเดือนที่เขาได้ หรือว่าเธอได้รับเนี่ยครับปัจจุบันนะมีน้อยกว่าตลาด คือเช็คง่ายๆคือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาได้ offer จากบริษัทอื่นที่มันสูงกว่าเนี่ย Netflix จะ match offer นั้นให้หรือว่าให้มากกว่าอยู่เสมอเลย ซึ่งหลักการของพวกเขาเนี่ยคือคนเก่งสุดๆเนี่ยไม่ได้มีจำนวนเยอะนะครับแล้วก็ย่อมเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่เสมออยู่แล้ว และการสรรหาคนเก่งคนใหม่เข้ามาทำงานกับองค์กรในบริษัทเนี่ยคือมันใช้เวลาแล้วก็มันทำได้ไม่ง่ายเลยนะครับมันอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายที่ Netflix ต้องจ่ายเนี่ยคือสูงกว่าการขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานซะอีกครับนอกจากนั้นแล้วนะครับวิธีการให้เงินเดือนของ Netflix คือมันจะไม่มีโบนัสคือตาม KPI ไม่ต้องมี KPI ไม่ต้องมีโบนัสเลยนะครับเช่นถ้าเกิดสมมติว่ามี base เงินเดือนอยู่ 200,000 เหรียญต่อปีใช่ไหมครับแล้วก็มี performance bonus เนี่ยที่ทำได้สูงที่สุดอีก 50,000 เหรียญต่อปี Netflix บอกว่าเนี่ยเขาจะเอา 50,000 เนี่ยก้อนเนี่ยไปรวมกับ base เงินเดือนเลยให้สูงที่สุดไปเลยนะครับเพื่อที่ว่า talent ของพวกเขาเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับการไล่ล่า KPI แต่ว่าพยายามใช้เวลาเนี่ยกับการทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบริษัทแทน ข้อที่ 5 นะครับคือการ pump up candor นะครับวงเล็บว่า open the books เพิ่มความโปร่งใสแล้วก็ตรงไปตรงมาด้วยการเปิดเผยข้อมูล สิ่งที่ Netflix ทำในขั้นตอนนี้ก็คือว่าพยายามที่จะทำให้ข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนเช่นพวก profit and loss นะครับนั้นเป็นข้อมูลที่พนักงานทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้เลย เพื่อที่ว่าพนักงานจะได้เข้าใจว่าบริษัทเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน แล้วก็พวกเขาเนี่ยควรจะต้องทำงานอย่างไร คือไม่เว้นแม้แต่ข้อมูลที่ทาง Netflix ต้องส่งให้กับตลาดหุ้นนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดหลุดออกไปเนี่ยมันจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยสามารถขึ้นหรือว่าตกได้เลยนะครับว่าง่ายคือข้อมูลเหล่านี้นะครับถ้าเกิดหลุดไปเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในการปั่นหุ้นได้เลย โดยที่วิธีการสื่อสารของ Netflix กับพนักงานเนี่ยครับมีอยู่ง่ายๆเลยนะครับเขาบอกว่า we trust you but if you leak it you go to jail ความหมายคือว่าเราเชื่อคุณนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำมันรั่วไหลเนี่ยคุณจะต้องเข้าคุก ซึ่งนอกจากเรื่องการเงินแล้วนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพนักงานคนนั้นโดยตรงเนี่ยเช่นการโยกย้ายงานหรือว่าแผนการเลิกจ้างเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับคือทาง Netflix เนี่ยก็จะแจ้งให้พนักงานคนนั้นเนี่ยทราบแต่เนิ่นๆนะครับแบบ 6 เดือน 1 ปีล่วงหน้า เพื่อที่ว่าพวกเขาจะได้เตรียมตัวให้พร้อมหรือว่าพยายามผลักดันตัวเองให้ถูกย้ายไปทำตำแหน่งอื่นนะครับในกรณีสมมุติว่าจะถูกเลิกจ้างนะ ข้อที่ 6 นะครับ คือ now release more controls เมื่อมีคนเก่งมาก ๆ อยู่ในบริษัทแล้ว แล้วก็มีการสื่อสารให้ข้อมูลอย่างโปร่งใสที่มากขึ้นแล้ว ขั้นถัดมาเนี่ยคือการลดการควบคุมให้เหลือน้อยลงกว่าเดิมอีก ความหมายของการลดการควบคุมในที่นี้คือการตัดการอนุมัติจากหัวหน้าออกไปตัดออกไปจากระบบเลยนะครับ เวลาที่พนักงานจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กอะไรก็แล้วแต่พวกเขาจะต้องเป็นคนตัดสินใจเอง แล้วก็รับผิดชอบต่อผลการกระทำของตัวเองนะครับทั้งนี้ Netflix ก็จะมี framework ง่ายๆนะครับที่จะช่วยรับการตัดสินใจให้มันแหลมคม แล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับเขาจะมี framework อยู่นะครับโดยที่ข้อแรกเขาบอกว่าให้ farm for dissent หรือว่า socialize the idea นะครับนำเอาเรื่องที่คุณคิดขึ้นมา หรือว่าต้องตัดสินใจเนี่ยไปพูดคุยปรึกษาหารือกับคนรอบตัวในองค์กร ซึ่งเป็นคนที่โคตรเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้อที่2นะครับคือ for big ideas นะครับ test it out สำหรับไอเดียที่ใหญ่เมื่อล้มเหลวหรือว่าสำเร็จเนี่ยจะส่งผลกระทบสูงใช่ไหมครับให้ทดสอบดูก่อน ขั้นถัดมานะครับคือการ make your bed ในฐานะที่คุณเป็นคนที่คลุกคลีกับเรื่องนั้นๆ มากที่สุดนะครับคุณจะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวเอง แล้วก็อันสุดท้ายนะครับคือ if it succeeds นะครับให้ celebrate if it fails นะครับให้ sunshine มันถ้าสำเร็จเนี่ยให้ฉลอง แต่ว่าถ้าเกิดล้มเหลวเนี่ยให้ส่องแสงให้มันเลยนะครับความหมายในที่นี้คือว่าให้พูดถึงความล้มเหลวของคุณเนี่ยให้คนอื่นฟังอยู่บ่อยๆนะครับเพื่อที่ว่าพวกเขาเนี่ยจะได้เรียนรู้จากความล้มเหลวของคุณครับ ถัดมา section ที่ 3 นะครับ คือเขาจะพูดถึงเทคนิคที่จะ reinforce culture ของ F&R Freedom and Responsibility นะครับ ข้อที่ 7 นะครับ ขั้นที่ 7 คือการ max up talent density แน่นอนว่าขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับ คือขั้นตอนที่ 1 และขั้นตอนที่ 4 เนี่ยจะช่วยให้องค์กรคุณเนี่ยได้ talent ระดับท็อปมาแล้ว แต่คำถามก็ยังคงมีอยู่ว่า talent ระดับท็อปเหล่านี้ครับสามารถ turn เป็น talent ที่สร้างผลงานระดับท็อปได้ด้วยหรือเปล่า Netflix เองก็จะมีคำถามง่ายๆหนึ่งคำถามที่จะเป็นตัวช่วยตอบคำถามทางด้านบนนะครับที่ผมเพิ่งแชร์ไปเมื่อสักครู่นี้ ซึ่งคำถามของพวกเขามีชื่อว่า Keeper Test Netflix กระตุ้นให้หัวหน้าทุกคนเลยนะครับใช้ Keeper Test กับลูกน้องในทีมทุกคนเลย ซึ่ง Keeper Test คือคำถามว่าถ้าพรุ่งนี้คนคนนี้นะครับมายื่นใบลาออกเลย คุณจะทำทุกวิถีทางเพื่อยื้อเขาไว้ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ Netflix บอกว่าก็ให้หัวหน้างานเนี่ยเชิญคนนั้นออกไปได้เลย โหดมากนะครับ ซึ่ง Netflix ก็ได้อธิบายเพิ่มเติมส่วนนี้ไว้ว่าเขาบริหารงานแบบ sport team นะครับเป็นทีมนักกีฬาไม่ใช่ Family นอกจากคำแนะนำให้หัวหน้าแล้วเนี่ยเขายังมีคำแนะนำให้ลูกน้องด้วยเช่นเดียวกันครับ โดยที่ Netflix ก็จะกระตุ้นให้ลูกน้องเนี่ยถามคำถามนี้กับหัวหน้าตัวเองเนี่ยอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกันครับเพื่อเช็คดูว่าสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยมันดีแล้วหรือว่ายังไม่ดีอย่างไร ถ้าหัวหน้าตอบว่าใช่ฉันจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อยื้อคุณไว้เนี่ยแสดงว่าลูกน้องเนี่ยทำงานดีแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หัวหน้าตอบว่าไม่แน่ใจอ่ะหรือว่าต้องคิดดูดีๆอีกทีก่อน ตัวลูกน้องเองก็จะได้ถาม feedback เชิงลึกนะครับเพื่อปรับปรุงตัวเองครับ ขั้นที่ 8 นะครับคือการ max up candor นะครับระดับที่ 3 ของการให้ feedback ที่ตรงไปตรงมาคือ 360 feedback ซึ่ง Netflix ใช้วิธีการทำ360 written report นะครับซึ่งก็คือการเขียน feedback เนี่ยให้กับทั้งหัวหน้าเพื่อนร่วมงานแล้วก็ลูกน้อง ซึ่งการ feedback ของพวกเขาเนี่ยจะเป็นในเชิงคุณภาพเป็นหลัก คือไม่ได้เป็นเชิงปริมาณ ไม่ได้มีการให้สกิลไม่ได้มีการให้ตัวเลขนะครับไม่จำเป็นเพราะว่าคือคะแนนในการให้ไม่ส่งผลต่อพวก performance เขาได้เงินเต็มอยู่แล้ว คือ Netflix จ่ายให้สูงสุดในตลาดอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง framework ที่เขาใช้นะครับคือ start stop continue start คืออะไรที่ควรเริ่มทำ stop คืออะไรที่ควรหยุดทำได้แล้วนะครับ ไม่งั้นจะส่งผลเสียกับองค์กร continue คืออะไรที่ทำดีแล้วควรทำต่อไป แล้วก็ feedback ที่ให้เนี่ยควรจะรักษาอัตราเป็น 2575 นะครับ คือ 25 เนี่ยเป็น positive feedback แล้วก็ 75%เนี่ยเป็น developmental feedback นะครับ feedback ในสิ่งที่ปรับปรุงพัฒนาได้ ขั้นตอนที่ 9 นะครับเขาบอกว่า and eliminate most control นะครับให้ lead with context ไม่ใช่ control สำหรับผู้นำองค์กรนะครับแล้วก็หัวหน้าแล้วเนี่ยเวลาจะนำทีมให้นำด้วยบริบท ไม่ใช่การนำด้วยการควบคุม ความหมายคือพยายามให้ข้อมูลกับลูกน้องเนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับคือให้ไปทุกอย่างเลยนะครับเท่าที่จะทำได้ จากนั้นเนี่ยให้คนเหล่านั้นเนี่ยที่เป็น talent ที่แบบแทบจะเป็น the best of the best ในตลาดอยู่แล้วเนี่ยพูดคุยถกเถียงแล้วก็ตัดสินใจเอง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าลูกน้องเนี่ยเกิดทำอะไรไม่ดีโง่ๆขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ควรทำคือไม่ได้ไปว่าเขาหรือควบคุมเขาเนี่ยให้เป็นไปตามที่ใจเราหรือว่าที่เป็นหัวหน้าเนี่ยต้องการ แต่ว่าให้หัวหน้าเนี่ยถามตัวเองว่าเราได้ให้ข้อมูลเพื่อที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยเข้าใจถึงบริบทต่างๆ มากน้อยเพียงพอแล้วหรือยัง แล้วคุณได้อะไรกับน้องเนี่ยครับเรื่อง vision เรื่อง objective ขององค์กรเนี่ยด้วยกันแล้วหรือยัง Section ที่ 4 นะครับอันสุดท้ายคือ going global นะครับ มาสู่ขั้นตอนที่ 10 แล้วคือ bring it all to the world นะครับ ในขั้นสุดท้ายนี้ Netflix ได้เล่าถึงขั้นตอนที่พวกเขาเนี่ยพยายามขยายธุรกิจจากแค่ในอเมริกาเนี่ยไปประเทศต่างๆ ทั่วโลก ซึ่งพวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้ว่าแต่ละชาติเนี่ยก็มีวิธีการทำงานไม่เหมือนกันนะครับ ก็ดูง่ายๆจากประเทศไทยเนี่ยก็มีวิธีไม่เหมือนกันกับพวกฝรั่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำงานร่วมกันนะครับ คือการให้ feedback 4A เนี่ยนอกจากการที่จะเป็น aim to assist ใช่ไหมครับ actionable appreciate แล้วก็ accept or discard 4 อันเนี่ยต้องเพิ่ม A ตัวที่ 5 คือ adapt เข้ามาด้วยนะครับ adapt ที่แปลว่าการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ด้วยนะครับ คือแต่ละที่แต่ละประเทศทำงานไม่เหมือนกันนะครับ ต้องรู้จักการปรับตัวเข้าหากันครับ จบและ 10 ข้อ โอ้ยาวมากเลยนะครับ นี่คือการรีวิวคร่าวๆของหนังสือที่ชื่อว่า No Rules Rules นะครับ กฎที่นี่คือไม่มีกฎของ Netflix นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยถือเป็นหนังสือในดวงใจเล่มหนึ่งของผมอีกเล่มเลยนะครับ หลายๆสิ่งที่เขาพูดถึงเขียนถึงในหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมก็ได้ลองเอาไปปรับใช้กับธุรกิจตัวเองดูบ้างแล้วเหมือนกันนะครับ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกข้อต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับทำทุกข้อเนี่ยโหมันยากมากๆเลยนะครับ คือเคสในหนังสือเล่มนี้แต่ละเคสเนี่ยมัน extreme สุดๆเลย สรุปนะครับคือถ้าเกิดคุณอยากจะเข้าใจวิธีการบริหารงานแห่งโลกอนาคตแบบยุคใหม่มากขึ้นเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับให้คุณไปซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับ No Rules Rules มาอ่านสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดคุณซื้อหนังสือมาแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็มาแชร์ให้ฟังกันด้วยในคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าในอนาคตถ้าเกิดมีคลิปที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเรื่อง business เรื่องของการบริหารจัดการองค์กรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยครับคุณจะได้รับชมและฟังเป็นคนแรก ๆ เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ